พี่วิว
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงมันตายยากจังวะ
ลุมมันก่อนลุมมัน
ไอ้แชมป์มันตายยากไอ้แชมป์มันตายยากนับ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 ไอ้แชมป์แปลกๆละแชมป์แปลกๆละ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้แชมป์โกงเกย์อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
ใครโกงใครโกง
โอ้โหไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ก็โกงพอกันไม่ตาย
โทษทีพวกกูมันพวกสูบไปอ่ะ เอออาเอออา เอออา
หมดแม็กหมดแม็ก
เรียบร้อยครับ
ได้แม็กใช่ไหม ของฟรีนี่แหละ ดีที่สุด
โหดจังวะไอ้เหี้ย
อะไรก็โดน
Hello, I'm Soldier Boy. The world knows who I am. Why do I have to say it?
โอ้ยไอฮีโร่พิการ เออ
บุชเชอร์เมื่อกี้ทำอะไร
เปล่าครับท่าน พอดีผมมาสูดอากาศ
โอ้นั่นเหรอ เหี้ยแม่งไปไหนวะ มันยังรอดไอ้สัตว์ เหี้ยมันเธอมันนี่ มันหายไปไหนของมันวะ เอเทรนเห็นมันหรือเปล่า เอเทน เอเทน
<chuckles> มึงโดนตุ๋ยแน่ไอ้เหี้ย เอเทนคิดไม่ซื่อไอ้เหี้ยอ๋อสวัสดี โอ้ อื้อฮือไอ้สัตว์มันหยุดไม่ได้ไอ้เหี้ย
หยุดไม่ได้ โอ้โหชิบหายแม่งเอ้ยไอ้แคนสต็อปไอ้สัตว์
อันนั้นเอเทนเซิร์ฟแอฟริกาไอ้เหี้ย <chuckles> เฮ้ยนี่ๆไอ้ฟานมาดูกูมีเฟรนชี่นะเว้ย
ไหนไหนมันที่อยู่ไหน
นี่ๆๆนี่เฟรนชี่
ไม่เอากูรู้ไรเหี้ยรู้ไรเหี้ยเป็นชี่เป็นชี่ที่สนุกไอ้เหี้ย
โอ้ย ข้างล่างอาจจะมีเสือ หรือ พวก ซูปบ้าๆแต่ข้างบนแกไม่รอดแน่ เพราะมีฉันบิลลี่บุชเชอร์
เหี้ยนี่ไงพวกซูไปสัตว์จะด้วยก็โดนซูปไล่ล่าเหี้ย
นี่ โอ้ตัวนั้นไอ้เหี้ยเฟรนชี่เป็นเกย์ไอ้เหี้ยนี่ก็เป็นเกย์
แม่งมี The Boys อยู่นั้นไอ้เหี้ยเป็นแก๊ง The Boys มีเฟนชี่ MM แล้วก็ไอเทรนไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้นี่ MM
MM ร่างไหนวะไอ้เหี้ย ไม่มันออกขวา
อะไรอะไรโลซ้ายอะไร
<chuckles> มึงขยับซ้ายอีกนิดจะอยู่กลางเป้ากูเลย โอ้ย
ใช่เหรอวะ
โอม จอห์น มึงฆ่าเมียกู แถมลูกกู ด้วย
ไม่ได้ฆ่าลูกมึง
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ถอยไป
อืม แน่จริงก็ตามมา <chuckles>
สวัสดี ลูกฉัน
ว่าไงพ่อ
ก็ฉันได้ลูก กูยังไม่ได้เกิดเลย
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวฉีดคอมพวีฮะ ว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย Butcher มันยิงเนี่ย
เชื่อที่เสียจังวะ
Double kill <chuckles>
แม่งขัด moment พ่อลูกชิบหาย
โอ้ยเหี้ยน้ำว่าวเขาไม่เรียกว่าลูกอะนะ
เจอไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
ไปเดี๋ยว Butcher
เฮ้ยกูเสกทางรอดกูก่อนเลยไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า
<chuckles>
โดนจนได้ไอ้เหี้ยมีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าไอ้เหี้ยแก
อยู่ไหนกันเนี่ย
กูเป็นกูจะบอกว่ากูเป็นกังฟู
ไอ้เหี้ยกังฟู อุ้ย
ว่าไงรูปหล่อ
เหี้ย ไอ้สัสไม่เข้าหลังอุ้ย
<chuckles> ว่าไงพ่อรูปหล่อ เอาไอ้เหี้ย
ใครวะ
อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ว่าไงรูปรอ
โซเจอร์บอยไอ้เหี้ย นี่ไงล่ะ ทิ้งขี้ไว้ให้ด้วย ไอ้สัตว์อัมเบร่าแมนไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งโดนอัมเบร่าแมนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่า ว่าไงพวกรูปหล่อไอ้เหี้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ย
เอาแหละสุดจะบอยเมืองอยู่ไหนวะ
ว่าไงรูปรอ
ไอ้เหี้ย รูปหล่อสุดหล่อทำไรสุดหล่อทำเหี้ยมันไม่ตาย แม่ง
รูปรอ
แม่งเปลี่ยนไปใช้ FMG ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่ารูปหล่อเป็นไง หน้าไม่หล่อแล้ว
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตายได้ไงไอ้สัตว์กูงัดไปหลายแม็กแล้วนะเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยจีแมนไอ้สัตว์
รูปหล่ออุ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกังฟูไอ้
<chuckles> เป็นกังฟูไอ้เหี้ย
ไอ้ สัตว์
มึงเอามาจากไหนวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยรถกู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 พัง
ก้อนเหี้ยแม่ง
สัตว์กูคือซูเปอร์บอย
รถกูพังไอ้เหี้ย้
ไอ้เหี ย
ลืม
กูพัง
ไอ้เหี้ย
ไปแม่ง
แม่ง ร้อนซูเปอร์บอยระเบิดทั้ง
โอ้ย วิ่งไปเอทเรนหยุดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้เทนมันกระโดดโคตรสูงเลยสัตว์
มึงกับกูอ่ะมันของก๊อปเกรดเอ
มึงมันแค่ของจีนไชน่าปลากระป๋องของก๊อปเกรดเอ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่ กูรุ่นอัปเกรดไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไล่ล่าน่ากลัวชิบหาย
กูรุ่นอัปเกรดไว้เหี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
มึงมาสู้กูดิโฮมแลนเดอร์
เลือดมัน 9,000 เลือดมัน9,000
โฮมแลนเดอร์มาสู้กูดิ
<chuckles> ไอ้เหี้ยเวอร์จัด
เลือดมัน 9,000
ไอ้โฮมแลนเดอร์ ไอ้ดูฮู้ ดีว่ะ
ไอ้แทนยิงมันไอ้แทนไอ้แทนเข้ามัน
สู้วะสู้วะสู้วะ
ไอ้แทน
สู้กูวะ
กูฆ่าทุกคน
สู้กูกูจะบอยกูจะบอย
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เทน
มันเปลี่ยนร่างไม่ได้อะเศร้า
ไอ้เทนทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ ไม่เงย
ไอ้
ไอ้เทนเป็นสายเหรอวะเนี่ย ไม่รู้มาก่อนเลย ไอ้เทนเกลียดฉันขนาดเลย ไอ้เหี้ย
เกลียดมากเลยด้วย
กูชื่อมันหายไปไหนแล้ววะ
ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยี่แม่งสอยดากกูอยู่ไอ้
ว่าอย่าเป็นเกย์
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เธอไอ้เหี้ย
ไอ้เป็นเด็กเธอไอ้เด็ก
เดี๋ยวไปเที่ยวกันนะครับ
ไอ้เหี้ย Butcher หนีไปแล้วไอ้เหี้ยกลับมาไอ้เหี้ย
บายบาย
เฮ้ย
บอกไง หายแล้วจิบหายช่วย
อุ้ยอาเหี้ย กู landing ก่อนตาย
กูเล่นยูโน่อยู่ไอเด็กขี้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย Butcher มันใช้อะไรเนี่ย เหี้ย Butcher มันโหดวะ
<laughs>
เฮ้ยมันกูไม่ตายอ่ะ
เออ
มึงทำอะไรลงไปเหี้ย ไอ้เหี้ย มึงทำบ้าลงไป
ตัวขี้แตก
บูเชอร์บูเชอร์ บูเชอร์
เชอมันฆ่าไม่ตาย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มันก็จะไป บอกให้มึงหยิบขึ้นมา
แล้ว อ๋อโอ้โอ้หยิบผิดนิ้ว
ไปสักเลย เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
เย้
เป็นอะไร
แกคิดว่าแกเก่งมากหรือวะ
โอ้ย แดกมาม่า
สุดจะบท
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยแม่งไม่ใช่โซเจอร์บอยเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันอนิเมะบอยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งอันนี้ไม่บอยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูเชื่อโอ้โหนี่ขนาดใช้เลเซอร์มากูใช้เลเซอร์แล้ว ไม่ได้โกงขนาดนั้น มาไอ้เหี้ย
<chuckles> เหี้ย
กูเดินเฉยๆเลยมา ไม่วิ่ง กูเชื่อมันเถื่อนวะ รอแล้วกูเชื่อ
ทำไมพี่มีอย่างนั้นครับพี่บิว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงมันตายยากจังวะ
ลุมมันกันลุมมัน
ไอ้แชมป์มันตายยากไอ้แชมป์มันตายยากนับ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 ไอ้แชมป์แปลกละแชมป์แปลกละ
เฮ้ยเหี้ย
แชมป์แปลกละแชมป์แปลกละ
ไอ้เหี้ยแอบเติมเลือดชัวร์เลยวะ
เออว่าไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ได้ ไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ได้เหี้ยบานาแมนมาทำไม บานาแมนไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยไอ้บิวอย่าเพิ่งยิงกู
อุ้ยเหี้ย
ไอ้มันโดนมาลาแมนมันโดนมาลาแมน ไอ้เชี่ยตัวตุ๋ยมันอยู่นะเหี้ยไว้เอ้ยมันขัดหลังชิดกำแพงก็เหี้ย
กูไม่อยากใช้อาวุธนั้นว่ะเดี๋ยวเด็กมันร้องอีกไอ้เหี้ย
มึงติดมี sixth sense หน่อยเหี้ยมี sixth sense อ่ะ ไอ้เหี้ยมี sixth sense ไอ้เหี้ยไม่หันครอบกับพระโคตรไปอ่ะเกือบแล้วเมื่อกี้ ไอ้แชมป์โกงเกย์อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
ใครโกงใครโกง
โอ้โหไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็โกงพอกันไม่ตาย
โทษทีพวกกูมันพวกซูมไปอ่ะ พวกกูมันพวกซูมไปอ่ะแชมป์ทำอะไร
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอยู่แต่งปืนเสร็จยัง
เหี้ย
ไม่ให้เข้าหลังไม่ให้เข้าหลัง ยังไม่ตายทักทีว่าโอ้ยเหี้ยแม่ง มันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมันไปไหนของมันวะ ไอ้สัตว์เอ้ย
กูว่ามันโกงไปพวกวิ่งไวๆ
เอา
ว่าไหม
เอา ใครฆ่าเนี่ย แต่งปืนอยู่ ข้ามักจะเป็นเกย์นะครับถ้าคนแต่งปืนอยู่มักจะเป็นเกย์
ไอ้ฟานไอ้ฟานน่ะยิงมึงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยนี่กูฆ่ามันให้แล้วไม่ต้องห่วง
ให้มันคล้ายๆตังค์
ไม่แต่งไม่แต่ง ของฟรีนี่แหละ ดีที่สุด
โหดจังวะไอ้เหี้ย
น้อยก็ด้วย
ไอ้เหี้ย
น้อยก็ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่โหดเลยเหี้ย
เชี่ยหาดิ ใครแม่งใช้เลเซอร์อีกวะ ใช้เลเซอร์อีกเลย
กูเองโหลดเอาโฮลันเดอร์ไอ้เหี้ย
ใช้เลเซอร์อีกแล้วเหรอ
เหี้ยโหล
ใช้เลเซอร์อีกแล้วเหรอ
ดเอาโฮมแลนเดอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นมือยังครับ
ไอ เออ
โหลดเอาโฮมแลนเดอร์ไอ้เหี้ยว้าไอ้เหี้ยลูกซอง
ขออีกแป๊บนึงขออีกแป๊บนึง
เออเอออาเอออา เออ
หมดแม็กหมดแม็ก
เรียบร้อยครับ
ได้แม็กใช่ไหม
ไอ้เหี้ยหมดแม็กซ้ำศพ
<chuckles> หมดแม็กแล้วกูยังยิงอีกอะ
หมดแม็กเหรอหมดแม็กเหรอหมดแม็กเหรอ ยังไม่หมดยังไม่หมด
<chuckles> กูไปเกิดอะไรเหี้ย
เชี่ยทีเลย
โอ้ยเหี้ยกูจะขึ้นบันได
อืม อย่าได้โหลดอยู่ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้สัสมึงออกไปเลยมึงออกไปที่ มีเข้าถึงได้คนเดียว
ไหนวะ
ใช่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ ไม่ เฮ้ย ไม่ไอ้พวกบินนี่
เจอ Skibidi Toilet ไปหน่อย เจอ Skibidi Toilet ไปหน่อย
อะไรวะน่ะ ทุกอย่างเริ่มเกินควบคุมแล้วฉะนั้นได้เวลาฮีโร่ออกโรงไอสัตว์มึงนี่เองไอ้เหี้ยคนเสก มึงทำอะไรลงไปมึงไม่ตายไอ้เหี้ย
ว่าไง โอ้ยโบม
My sunshine
อัสสลามุอะลัยกุม
เหี้ยมึงก็นั่งสิว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
มึงอยากเจอคนที่หยุดไม่ได้ของจริงเปล่าไอ้เหี้ยเออนั่นแหละไอ้เหี้ยตายไป
โอ้ยหยุดไม่ได้ โอ้ย
เกือบอะไรเหี้ย ดีนะมันหยุดทันนี่ถ้ามันหยุดไม่ทันกูได้แหกไปเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยนั่นน่ะเหี้ยนั่นน่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยถ้าเล่นแบบนี้นี่กูได้ที่ซ่อนใหม่แล้ว กวาดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยไอ้
อ้าวอาจจะปิดรายงานมีข้อคิดให้เด็กว่าไงอะเด็กเด็กเด็กควรทำอะไร
โอ้ย
วันนี้เรา
เป็นฉากเป้า
ก็คิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับผมก็คือห้าม เกย์นะครับ ห้ามเหลี่ยมด้วยครับให้เหลี่ยมเป็นเกย์ครับผมคนที่ส่วนใหญ่ที่เหลี่ยมจะเป็นเกย์ครับ